ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มขึ้นผมอยากขอเวลาคุณสักนิดเดียวถ้าคุณเป็นคนที่รักประวัติศาสตร์ชอบเรื่องราวเงินตราเหรียญหายากและคุณค่าแท้ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและอยู่กับผมจนจบเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจเปลี่ยนมุมมองต่อเหรียญ2บาทธรรมดาธรรมดาไปตลอดกาลลองหลับตาลงสักครู่แล้วนึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนช่วงเวลาที่หลายคนกำลังทำงานหนักเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนหนังสือประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างเงียบๆในช่วงเวลานั้นมีเหรียญหนึ่งถูกผลิตขึ้นถูกใช้ถูกส่งต่อ จากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งผ่านร้านค้าตลาดสดตู้ขายน้ำอัตโนมัติไม่มีใครหยุดมองไม่มีใครตั้งคำถามเหรียญนั้นคือเหรียญ2บาทปีพุทธศักราช 2551 เหรียญเล็กๆที่คุณอาจเคยถือเคยใช้หรืออาจยังหลงเหลืออยู่ในลิ้นชักในกระปุกออมสินในกล่องเก่าๆที่ไม่ได้เปิดมานานหลายคนมองมันเป็นแค่เงินทอนไม่มีค่าไม่มีความหมายแต่ในโลกของนักสะสมและในโลกของประวัติศาสตร์เหรียญบางเหรียญไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้จ่ายเท่านั้นมันถูกสร้างมาเพื่อบันทึกช่วงเวลาปี 2551 เป็นปีที่ประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านหลายอย่างทั้ง เศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีโรงกษาปได้ผลิตเหรียญหมุนเวียนตามปกติแต่มีรายละเอียดบางอย่างที่คนทั่วไปไม่เคยสังเกตเหรียญ2บาทในปีนั้นมีความแตกต่างมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่ถูกพูดถึงในข่าวไม่ได้อยู่ในตำราเรียนและไม่เคยถูกอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจสำหรับคนวัย35 ปีขึ้นไปคุณคงจำได้ดีว่าช่วงนั้นเราไม่ได้สนใจเรื่องเหรียญหายากเราสนใจปากท้องสนใจงานสนใจครอบครัวเหรียญจึงเป็นเพียงเครื่องมือแต่เวลาผ่านไปสิ่งที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นสิ่งที่หลายคนตามหาเหรียญ2บาทปี 2551 ถูกผลิตขึ้นในจำนวนที่ดู เหมือนมาก แต่ในความเป็นจริงมีบางชุดบางหลอดบางรายละเอียดที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปความแตกต่างนั้นเล็กมากเล็กจนต้องใช้สายตาที่ผ่านประสบการณ์ใช้ความรู้และใช้เวลาศึกษาอย่างจริงจังจึงจะมองเห็นนักสะสมรุ่นเก่าเล่าว่าเหรียญบางเหรียญไม่ได้ถูกเก็บรักษาไว้เพราะไม่มีใครรู้คุณค่าที่แท้จริงในวันนั้นหลายเหรียญถูกใช้จนสึกถูกขีดข่วนถูกหลอมถูกทำลายเหรียญที่ยังคงสภาพเดิมจึงเหลือน้อยลงทุกปีเหมือนทรายที่ไหลผ่านนิ้วมือยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งหายากสิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2551 เหรียญนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่โลหะไม่ใช่แค่ตัวเลขปีแต่คือบริบทของประเทศในช่วงเวลานั้นการออกแบบรายละเอียดเล็กๆบนเหรียญตำแหน่งตัวอักษรความคมชัดและกระบวนการผลิตล้วนสะท้อนแนวคิดและมาตรฐานของยุคนั้นสำหรับคนอายุ 50 หรือ 60 ปีคุณอาจเคยผ่านช่วงเวลาที่เงิน 2 บาทมีค่ามากกว่านี้เคยซื้อของได้มากกว่านี้เหรียญนี้จึงไม่ใช่แค่โลหะแต่มันคือความทรงจำคือภาพของชีวิตในวันวานและเมื่อความทรงจำผสานกับความหายากคุณค่าจึงเริ่มก่อตัวมีเรื่องเล่าจากนักสะสมที่ใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตกับเหรียญเขาบอกว่าเหรียญบางเหรียญเลือกเจ้าของไม่ใช่ทุกคนที่จะ ดอกครอบครองไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นค่าและไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความอดทนพอจะเก็บมันไว้จนวันที่โลกเริ่มให้ความสำคัญในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหรียญ2บาทปี 2551 เริ่มถูกพูดถึงในวงแคบๆมีการตรวจสอบมีการเปรียบเทียบมีการปิดเงียบไม่มีการโฆษณาไม่มีการประกาศเสียงดังเพราะคนที่รู้จริงเข้าใจดีว่าของล้ำค่าไม่จำเป็นต้องอธิบายกับทุกคนสิ่งที่น่าคิดคือตอนนี้เหรียญแบบนั้นอาจอยู่ใกล้คุณกว่าที่คิดอาจอยู่ในบ้านคุณโดยที่คุณไม่เคยหยิบมันขึ้นมาดูอย่างจริงจังคุณอาจเคยใช้มันไปแล้วหรือคุณอาจยังเก็บมันไว้โดยไม่รู้ ว่ามันกำลังรอเวลาและเวลานั้นกำลังใกล้เข้ามาเรื่องราวของเหรียญนี้ไม่ได้จบแค่ประวัติการผลิตแต่มันเกี่ยวข้องกับการค้นพบการยืนยันและการตัดสินใจของผู้ครอบครองว่าจะมองมันเป็นแค่เงิน2 บาทหรือจะมองมันเป็นมรดกเป็นโอกาสเป็นหลักฐานของช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเรื่องราวที่แท้จริงยังคงลึกกว่านี้และตัวเลขที่หลายคนคาดไม่ถึงยังไม่ได้ถูกพูดถึงในตอนนี้ เมื่อเราก้าวลึกเข้าไปอีกขั้นเรื่องราวของเหรียญ 2 บาท ปี 2551 เริ่มเผยด้านที่คนทั่วไปไม่เคยรับรู้สิ่งที่นักสะสมให้ความสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเหรียญนี้เก่าหรือยังใช้ได้แต่คือรายละเอียดที่เกิดขึ้นในช่วงสั้นมากของกระบวนการผลิตช่วงเวลานั้นโรงกษาปณ์ต้องรับมือกับการปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเครื่องจักรและมาตรฐานบางประการทำให้เหรียญบางส่วนมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในเอกสารสาธารณะไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ถูกสังเกตจากผู้ที่อยู่กับเหรียญจริง เป็นเวลานานคนกลุ่มนี้ไม่ได้มองเหรียญด้วยสายตาของผู้ใช้เงินแต่มองด้วยสายตาของคนที่เข้าใจโลหะน้ำหนักเสียงเมื่อกระทบกันผิวสัมผัสและความสมดุลของเหรียญมีนักสะสมรุ่นใหญ่คนหนึ่งเคยเล่าว่าตอนที่เขาหยิบเหรียญ 2 บาท ปี 2551 ขึ้นมาเขารู้สึกทันทีว่ามันไม่เหมือนความรู้สึกนั้นอธิบายเป็นคำพูดได้ยากแต่สำหรับคนที่คลุกคลีกับเหรียญมาทั้งชีวิตความแตกต่างเล็กน้อยเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรก็มีความหมายมากเหรียญบางเหรียญมีความคมของลายที่ต่างออกไปตัวอักษรบางตำแหน่งดูเหมือนจะลึกกว่าหรือมีองศาที่ไม่ตรงกับมาตรฐานทั่วไปผิวโลหะบางเหรียญสะท้อนแสงต่างจากเหรียญอื่นแม้จะผ่านการใช้งานมาแล้วก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อบกพร่องแต่คือร่องรอยของช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่อาจย้อนกลับไปผลิตซ้ำได้อีกสำหรับผู้ชมในวัย 40 หรือ 50 ปีคุณอาจเคยผ่านยุคที่ทุกอย่างไม่ได้ถูกบันทึกด้วยระบบดิจิทัลเหมือนวันนี้หลายสิ่งเกิดขึ้นและผ่านไปโดยไม่มีหลักฐานเหรียญก็เช่นกันเมื่อมันถูกปล่อยออกมาแล้วโลกก็เดินหน้าต่อไม่มีใครหันกลับไปเก็บข้อมูลจนกระทั่งวันหนึ่งมีคนเริ่มตั้งคำถามคำถามนั้นนำไปสู่การค้นหาเหรียญ 2 บาท ปี 2551 ถูกนำมาเปรียบเทียบทีละเหรียญชั่งน้ำหนักวัดขนาดตรวจสอบภายใต้แสงและแว่นขยายใช้ประสบการณ์มากกว่าวิชาการและใช้ความอดทนมากกว่าความเร่งรีบเหรียญที่ผ่านการคัดกรองเหล่านี้เหลือน้อยลงเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไปเหรียญที่ยังคงสภาพเดิมหรือมีลักษณะตรงตามเงื่อนไขเฉพาะยิ่งหายากเหมือนคนรุ่นเก่าที่ค่อยๆลดน้อยลงแต่คุณค่าและประสบการณ์กลับเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือเหรียญเหล่านี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดบางเหรียญยังอยู่กับคนธรรมดาคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถือครองสิ่งที่นักสะสมตามหา บางคนเก็บไว้เพราะความผูกพันบางคนเก็บไว้เพราะไม่อยากทิ้งและบางคนเก็บไว้เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งมันต้องมีความหมายสำหรับคนวัยเกษียณเหรียญหนึ่งเหรียญอาจเป็นเหมือนเพื่อนเก่าอยู่กับเรามานานผ่านช่วงชีวิตเดียวกันเห็นลูกโตเห็นบ้านเปลี่ยนเห็นประเทศเปลี่ยนและเมื่อมองย้อนกลับไปเหรียญนั้นไม่เคยเปลี่ยนหน้าที่มันยังคงเป็นพยานเงียบๆของเวลาในวงการสะสมมีคำพูดหนึ่งที่ไม่เคยถูกเขียนไว้แต่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าคุณค่าที่แท้จริงจะเปิดเผยตัวเองเมื่อถึงเวลาและเวลาของเหรียญ 2 บาท ปี 2551 กำลังค่อยๆขยับ ฮับเข้ามาใกล้การพูดถึงเหรียญนี้ในที่สาธารณะยังคงน้อยเพราะคนที่เข้าใจดีว่าเมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผยมากเกินไปสิ่งที่เหลืออยู่จะยิ่งหายากขึ้นความเงียบจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันและเป็นการให้เกียรติกับประวัติศาสตร์ของมันแต่วันนี้คุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่และนั่นหมายความว่าคุณอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้รู้ก่อนใครว่าเหรียญที่ดูธรรมดาอาจไม่ธรรมดาอย่างที่คิดและสิ่งที่ซ่อนอยู่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดยังมีอีกชั้นหนึ่งของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของผู้ครอบครองและจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหรียญ ยอยนี้ก้าวจากเงินหมุนเวียนไปสู่เหรียญที่ถูกพูดถึง เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวเหรียญเพียงอย่างเดียวแต่คือการตัดสินใจของมนุษย์ที่ถือมันอยู่เหรียญ2 บาทปี 2551 ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองตามกาลเวลาสิ่งที่เปลี่ยนคือสายตาของผู้คนที่เริ่มมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่มีหลายคนที่เคยถือเหรียญนี้ไว้ในมือแล้วเลือกปล่อยมันไปโดยไม่คิดอะไรเพราะในวันนั้นมันคือเงิน2 บาทจริงๆแต่ก็มีบางคนที่เลือกเก็บมันไว้ไม่ใช่เพราะรู้มูลค่าในอนาคตแต่เพราะสัญชาตญาณเพราะความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันการตัดสินใจเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างคนที่มีเหรียญอยู่ในวันนี้กับคนที่ไม่มีโอกาสได้เห็นมันอีกเลยในโลกของนักสะสมการยืนยันคุณค่าไม่เกิดขึ้นในวันเดียวมันต้องผ่านการตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำแล้วผ่านการเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นผ่านการพูดคุยอย่างเงียบๆระหว่างคนที่รู้จริงไม่มีเสียงดังไม่มีการโอ้อวดมีเพียงความเข้าใจร่วมกันว่าเหรียญบางเหรียญไม่ควรถูกประเมินด้วยสายตาของตลาดทั่วไปเหรียญ 2 บาท ปี 2551 ที่เข้าเงื่อนไขครบถ้วนต้องมีสภาพที่ผ่านกาลเวลาอย่างสง่างามรายละเอียดคมชัดสมดุลของน้ำหนักและผิวโลหะต้องตรง กับลักษณะเฉพาะที่ถูกสังเกตไว้และที่สำคัญต้องมีที่มาและการเก็บรักษาที่เชื่อถือได้เหรียญแบบนี้ไม่ได้ปรากฏตัวบ่อยและเมื่อปรากฏก็ไม่ได้อยู่นานสำหรับผู้ชมวัย 35-65 ปีนี้คือช่วงชีวิตที่คุณเข้าใจดีว่าบางโอกาสไม่ได้มาเคาะประตูเสียงดังมันมาเงียบๆและถ้าเราไม่สังเกตมันก็จะผ่านไปเช่นเดียวกับเหรียญนี้ที่เคยผ่านมือผู้คนนับไม่ถ้วนแต่มีเพียงไม่กี่คนที่หยุดมองในช่วงหลังเหรียญ 2 บาท ปี 2551 กลายเป็นหัวข้อสนทนาในวงปิดมีการเสนอมีการปฏิเสธมีการรอคอยเพราะคนที่ถือเหรียญอยู่เข้าใจดีว่าคุณค่าที่ แท้จริงไม่ได้วัดจากความเร็วแต่จากความเหมาะสมของเวลาและเวลานั้นก็มาถึงเมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกยืนยันเมื่อจำนวนเหรียญที่ตรงตามเงื่อนไขถูกประเมินว่าเหลือน้อยมาก และเมื่อประวัติศาสตร์ของมันถูกมองอย่างรอบด้านเหรียญนี้จึงก้าวข้ามคำว่าเงินไปสู่คำว่าทรัพย์สินทางประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์ลองคิดดูว่าเหรียญที่เคยถูกใช้ซื้อน้ำซื้อขนมหรือให้เด็กไปโรงเรียนวันนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาหนึ่งของประเทศเป็นหลักฐานของระบบการผลิตเป็นภาพสะท้อนของยุคสมัยและเป็นความฝันของนักสะสมจำนวนมากสิ่งที่ น่าทำให้เรื่องนี้ทรงพลังไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือการเดินทางจากจุดที่ไม่มีใครสนใจไปสู่จุดที่ทุกสายตาจับจ้องและการเดินทางนั้นใช้เวลามากกว่า10 ปีโดยไม่มีใครเร่งมันได้สำหรับบางคนเหรียญนี้คือโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตสำหรับบางคนมันคือความภาคภูมิใจที่ได้รักษาประวัติศาสตร์ชิ้นเล็กๆไว้และสำหรับบางคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้มันอาจเป็นสัญญาณให้คุณกลับไปเปิดลิ้นชักเปิดกล่องเก่าหรือหยิบกระปุกออมสินขึ้นมาดูอีกครั้งด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมเพราะบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้ต้องเดินทางไปหา แต่มันอยู่ใกล้เรามาตลอดเพียงแต่เราไม่เคยถามตัวเองว่ามันอาจมีความหมายมากกว่าที่คิดหรือไม่และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยความจริงที่หลายคนรอคอยตัวเลขที่ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาตัวเลขที่ทำให้เหรียญ 2 บาท ปี 2551 กลายเป็นตำนานในโลกของนักสะสมเหรียญที่เข้าเงื่อนไขครบถ้วนอยู่ในสภาพสมบูรณ์และผ่านการยืนยันจากผู้รู้มูลค่าที่ถูกประเมินไว้ในวันนี้คือ 14 ล้านบาทจากเหรียญ 2 บาทธรรมดาสู่คุณค่าระดับ 14 ล้านบาทนี่ไม่ใช่เรื่องของโชคเพียงอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของเวลาการมองเห็นและการไม่มองขอ อ้ำสิ่งเล็กๆในชีวิตและคำถามสุดท้ายไม่ใช่ว่าเหรียญนี้มีค่าเท่าไหร่แต่คือวันนี้คุณมีเหรียญแบบนั้นอยู่กับตัวหรือไม่และคุณจะมองมันด้วยสายตาแบบไหนต่อจากนี้